ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆเนาะ มาเดินเลาะชมเลาะเที่ยวที่องค์พระประโทณเจดีย์นะครับ องค์พระประโทนองค์นี้นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมผมเชื่อว่าหลายๆคนมาก็ต้องเห็น ลักษณะเหมือนผมที่เห็นตอนนี้ที่กำลังเดินอยู่รอบๆขององค์พระประโทณเจดีย์ ที่นี่ไม่ห่างไม่ไกลจาก องค์พระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่ที่อยู่ใจกลางเมืองครับเพื่อนๆ คือตอนนี้นะครับเราอยู่ด้านในเราเปิดประตูเข้ามาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นด้านบนของเจดีย์ และนี่คือบริเวณรอบๆของเจดีย์นะครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินหาช่องทางที่จะขึ้นบนเจดีย์ด้านบนสูงสุดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบันไดบนสูงสุดที่บอกว่าชันและเสียวมากๆเพื่อนๆตามมาเลยครับ อย่างน้องสุดหล่อที่อยู่ในภาพบอกว่าไม่กล้าขึ้นด้านบนเพราะความชันและเสียวมากๆแต่สุดท้ายมาแล้วก็ต้องขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต พระประโทณเจดีย์ได้สร้างขึ้นในสมัยทราวดีช่วงปีพุทธศักราช 1100 ถึง 1600 และต่อมาในยุคกรุงศรีอยุธยา พระประโทณเจดีย์ได้พังทลายลงเหลือแต่ซากอิฐเป็นกองพะเนินใหญ่ไว้ดูต่างหน้า แต่ยังมีชาวบ้านมาปลูกบ้านพักอาศัยอยู่บริเวณรอบๆเป็นจำนวนมาก และต่อมาได้มีชาวบ้านและผู้ศรัทธาได้สร้างยอดพระประโทณเจดีย์ขึ้นมาแทนที่ของเก่าที่หักพังทลายลง ต่อมาก็ได้แต่งตั้งเป็นวัดขึ้นในปีพ.ศ. 2324 และได้เป็นวัดเก่าแก่ เป็นที่ศรัทธาของชาวจังหวัดนครปฐมสืบมา ส่วนเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือพระครูทักษิณานุกิจในปีพ.ศ. 2400 ถึง 2425 จนมาถึงองค์ปัจจุบันก็คือพระศรีธีรวงศ์หรือที่รู้จักในนามสมัยสัจวโร รวมทั้งหมดมีเจ้าอาวาสมาแล้ว 10 องค์ด้วยกัน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับสำหรับประวัติคร่าวๆขององค์พระประโทณเจดีย์ ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่า ทางขึ้นทางลงเป็นทางเล็กๆและชันเอาเรื่องเสียวอย่างมากเพื่อนๆคนไหนที่มาขึ้นก็ต้องระมัดระวังในการขึ้นลงด้วยนะครับแต่บอกว่าวิวข้างบนสวยสุดๆ ก็ส่วนพี่คนนี้นะฮะที่แกบอกว่าจะมา แก้บน แกถูกหวยไป 2-3 งวดนะครับผมถามแกตอนขึ้นมาแกบอกว่าไม่กล้าขึ้นฮะขนาดที่แกได้บนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าถูกหวยถูกเลข พี่ท่านก็จะมาแก้บนบนเจดีย์แต่สุดท้ายไม่กล้าขึ้นก็ต้องมาแก้ข้างล่างครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประวัติคร่าวๆของพระประโทณเจดีย์จังหวัดนครปฐมถ้าชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อช่องน้อยๆช่องนี้จะได้เติบโตกับเขาบ้างเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ